ชาวบ้านในจังหวัดพิจิตรเดินขบวนขับไล่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะให้พ้นจากตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภานะคะโดยระบุว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการคัดค้านการดำรงตำแหน่งของเจ้าวาดวัดบางคลานรูปใหม่ไม่ให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในวัดค่ะ ชาวบ้านตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรประมาณ100คนนำโดยพลตรีฉรวยแย้มโพชัยอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์นำชาวบ้านฝั่งพระครูวิสุทธิวรากรเจ้าวาดรูปใหม่ของวัดบางคลานเดินขบวนพร้อมกับถือป้ายขับไล่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะให้ออกจากการเป็นสมาชิกวุฒิสภาและก็ให้ออกไปจากวัด โดยเมื่อมาถึงหน้าวัดพลตรีฉรวยได้พยายามชี้แจงกับชาวบ้านถึงจุดประสงค์ที่ต้องการให้เจ้าวาดรูปใหม่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่แต่หลังจากที่ทางวัดไม่ยอมเปิดประตูให้กลุ่มผู้ชุมนุมก็แยกย้ายกลับไปโดยไม่มีเหตุกระทบกระทั่งเกิดขึ้นค่ะ พลตรีฉรวยเปิดเผยว่าชาวบ้านบางคลานถูกครอบงำจากคนต่างถิ่นโดยเฉพาะนายกิติศักดิ์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจึงต้องการให้มีการถอดถอนนายกิติศักดิ์ออกจากตำแหน่งสวค่ะ
กลุ่มเนี้ย นะฮะก็มาจากบางคนที่เคยอยู่พุทธมาก่อน แต่อยู่ที่อื่น นะฮะก็เข้ามาที่นี่ นะครับ อันนี้คนก็คือบางคนก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายอะเรื่องบ่อนเรื่องแรงต่างเนี่ยก็มาอยู่ในกลุ่มเนี้ย นะฮะเพราะงั้นนะถ้าเกิดเราไม่มาชี้แจงความเข้าใจเนี่ย นะสร้างจิตสำนึกหรือให้เขาตาสว่างเนี่ยผมว่าบางคลานเสียหายบางคลานเสียหายและอับอายเขาทั่วนะฮะ
สำหรับปัญหาที่วัดบางคลานเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 เมื่อเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งปลดอดีตเจ้าวาดเนื่องจากว่ามีการใช้เงินวัดผิดวัตถุประสงค์แล้วก็มีการตั้งรักษาการแทนเจ้าวาดรูปใหม่ให้เข้ามาบริหารจัดการเงินบริจาคและทรัพย์สินของวัดแต่ก็มีความเห็นขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะระหว่างชาวบ้านสองฝ่าย ฝ่ายแรกไม่เชื่อใจรักษาการเจ้าวาดรูปใหม่ที่มาแทนเพราะว่ามีพฤติกรรม ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเช่นกันจึงไม่เปิดให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในวัดแล้วก็ได้ดึงนายกิติศักดิ์เข้ามาร่วมด้วยกับอีกฝ่ายนะคะที่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐร่วมด้วยต้องการเข้าไปตรวจสอบดูแลทรัพย์สินของวัดให้โปร่งใสจนมีเรื่องฟ้องร้องดำเนินคดีหลายคดีโดยปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็ยืดเยื้อมานานเกือบ10 ปีแล้วค่ะจนถึงปัจจุบัน